จะซื้อบ้านหลังแรก จะซื้อบ้านเดี่ยวหรือบ้านทาวน์เฮาส์แบบไหนจะคุ้มกว่ากัน ก่อนอื่นเลยเราก็ต้องมาดูงบประมาณของเราก่อนว่าเรามีความสามารถกู้ได้เท่าไหร่ แบบไหนจะเหมาะกับการใช้งานชีวิตประจำวันของเรามากกว่ากัน ต้องบอกข้อดีของบ้านเดี่ยวก่อน บ้านเดี่ยวก็คือบ้านที่จะมีบริเวณพื้นที่บ้านค่อนข้างที่จะเยอะ แล้วก็ผนังบ้านจะไม่ติดกับตัวบ้าน แล้วก็เนื้อที่ดินก็ ห้าสิบ ตารางวาขึ้นไป บ้านเดี่ยวเหมาะกับใคร บ้านเดี่ยวเหมาะกับคนที่มีครอบครัวที่ใหญ่หรือว่าต้องการความเป็นส่วนตัว ข้อเสียก็อาจจะดูแลได้ไม่ทั่วถึง เพราะว่าบ้านเดี่ยวก็ค่อนข้างที่จะมีเนื้อที่ที่เยอะ แล้วก็การดูแลก็อาจจะต้องดูแลมากยิ่งขึ้น ต่อมาบ้านทาวน์เฮาส์ บ้านทาวน์เฮาส์ก็จะมีขนาดที่ไม่ใหญ่จนเกินไป มีเนื้อที่เหมาะแก่การใช้งานอย่างพอดี แต่ผนังบ้านก็จะติดกับเพื่อนบ้าน ข้อดีของบ้านทาวน์เฮาส์ก็คืออนาคตเราไม่อยู่เรามีแผนที่จะย้ายถิ่นฐานเนาะ เราก็สามารถปล่อยเช่าได้ค่อนข้างที่จะง่าย ข้อเสียของบ้านทาวน์เฮาส์ก็อาจจะไม่มีความเป็นส่วนตัวเท่ากับบ้านเดี่ยว เพราะว่าตัวผนังก็จะติดกับเพื่อนบ้าน บ้านทาวน์เฮาส์เหมาะกับใคร บ้านทาวน์เฮาส์ก็เหมาะกับสำหรับคนที่แบบอยู่กันสองคน เป็นแบบครอบครัวเล็กๆ แล้วก็ตัวราคาก็จะมีความแตกต่างกันจากบ้านเดี่ยวนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นบ้านแต่ละแบบก็จะมีข้อดีและข้อเสียที่แตกต่างกันไป ขึ้นอยู่กับว่าเหมาะแก่การใช้งานของแต่ละคนมากกว่าครับ